สวัสดีครับกลับมาพบกับผลงานดีๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กันอีกครั้งนะครับทุเรียนไทยครับกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดจีนเป็นอย่างมากแต่การส่งออกทุเรียนไทยไปยังจีนนั้นก็เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายที่น่าสนใจครับเนื่องจากจีนมีมาตรฐานและข้อกำหนดที่เข้มงวดเกี่ยวกับคุณภาพและความปลอดภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสารตกค้างครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับจึงได้มีการเพิ่มมาตรการตรวจที่เข้มข้นขึ้นโดยตรวจทุกตู้ที่มีการส่งออกพร้อมกับขับเคลื่อนนโยบายผลไม้ปลอดภัยมีคุณภาพสำหรับการบริโภคในประเทศและการส่งออกครับเพื่อแก้ไขปัญหาสารปนเปื้อนในทุเรียนผลสดจนสามารถส่งออกทุเรียนไทยไปยังจีนได้สำเร็จครับด้วยการตรวจสอบจากห้องปฏิบัติการที่มีความสามารถในการทดสอบสารปนเปื้อน 6 แห่งครับที่มีศักยภาพในการตรวจวิเคราะห์รวมกันได้ 700 ตัวอย่างต่อวันใช้เวลาประมาณ 48 ชั่วโมงและต่อไปจะเสนอเพิ่มอีก 4 แห่งครับซึ่งจะช่วยเพิ่มความสามารถและลดระยะเวลาในการตรวจเพื่อรองรับการส่งออกผลผลิตทุเรียนจากภาคตะวันออกและภาคใต้ที่กำลังจะออกสู่ท้องตลาดนะครับจากการดำเนินงานข้างต้นครับทำให้เมื่อวันที่ 20-21 มกราคมที่ผ่านมามีการส่งออกทุเรียนไปยังผู้บริโภคในประเทศจีนมากถึง 96 ตันสร้างมูลค่ามากกว่า 7,800,000 บาทครับโดยความสำเร็จในครั้งนี้นะครับก็เกิดจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันขับเคลื่อนการทำงานอย่างเร่งด่วนเพื่อให้ทุเรียนไทยนั้นเป็นทุเรียนอันดับหนึ่งของโลกรวมไปถึงผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรทุกชนิดครับจะต้องปลอดภัยไร้สารปนเปื้อนเพื่อยกระดับมาตรฐานเพิ่มคุณภาพและสร้างความเชื่อมั่นของสินค้าเกษตรไทยต่อผู้บริโภคครับและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ